เชือก ทำมาจากอะไรอ่านะครับวันนี้นะครับจ่าจะมาบอกนะครับ ที่จ่ารู้มาแล้วก็ไปศึกษาในตำราอ่ามีตำราด้วยนะ แล้วก็ที่ ไปศึกษากับมิตรประเทศมานะครับ แล้วก็ในหลักสูตรที่ได้ไปฝึกไปเรียนรู้มาอ่าแล้วเอามาบอกกันต่อนะครับว่าเชือกนะนำทำมาจากอะไรนะ นะครับ ก่อนอื่น ถ้าดูในคลิปสั้นหรืออยู่ใน คลิป รีว อาจจะไม่จบนะเพราะว่าอยากจะอธิบายเยอะนะเพื่อให้เข้าใจเพื่อให้ รู้กันอย่างแบบอย่างที่จ่าได้รู้มานะ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือฝาก เป็นกำลังใจให้จ่าด้วย <laughs> แล้วก็ขอบคุณนะทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้มาตลอดนะครับ กดคอมเมนต์กดอะไรมาคุยได้นะครับ ก่อนอื่นขอออกตัวก่อนว่าจ่าจะแนะนำแล้วก็ขอบอกตรงที่จ่าได้มีความรู้ได้มีประสบการณ์มานะครับ ว่าเชือกเนี่ยมันผลิตมาจากอะไรบ้างนะ ทำมาจากอะไรนั่นเองนะครับมา อย่างแรกเลยนะครับ จะขอบอกก่อนว่าเชือกนะครับมันผลิตนะครับมา ในสามอย่างนะครับที่ใช้ผลิตนะครับ ผลิตมาผลิตเชือกนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ใช้ผลิตเชือกนะครับตั้งแต่สมัยอะไรเดิมมันตั้งแต่คลิปที่แล้วเรื่องเงื่อนช่วยชีวิตเออเชือกช่วยชีวิตเนาะ อ่าที่จ่ายนะครับคือ ธรรมชาติอ่าวัสดุที่ผลิต ที่ทำมาจากธรรมชาติที่จะมาผลิตเชือก เห็นไหมครับ ก็เมื่อมาถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันมันมีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มันทันสมัยนะครับมีเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆมีครับเครื่องมือที่เอามาทำเป็นเส้นเอาเอาธรรมชาตินะครับมาทำเป็นเส้นเป็นสายแล้วก็มาทำเป็นเกลียวทำเป็นเชือกขึ้นมานะครับ ผลิตจากธรรมชาติก็มีอะไรบ้างนะครับพวกปอนะต้นปอต้นอะไรพวกเนี้ยที่มาทำเป็นใยเป็นอะไรต่างๆแล้วก็ใยมะพร้าว เห็นไหมครับ แล้วก็โอ้หลายอย่างหลายอย่างนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าจะดู เชือกนะครับที่ ใช้อยู่ที่เห็นเห็นตอนนี้ก็จะมี เชือกที่ใช้เกี่ยวกับการประมง นะครับแล้วก็ที่ใช้ในการทำกระสอบ อ่านะครับเนี่ยผลิตจากวัสดุธรรมชาติเห็นไหมผลิตจากใยวัตถุที่ผลิตจากธรรมชาตินะครับกระสอบเชือกกระสอบเชือกป่าน อ่าเชือกที่เกี่ยวกับประมงเห็นไหมครับเกี่ยวกับมัดอยู่กับเรือพวกเนี้ย อ่าเป็นที่ผลิตจากวัสดุที่ผลิตจากธรรมชาตินะครับ อ่าทำไมนะครับทำไมถึงเขาถึงเลือกพวกนี้เชือกพวกนี้มันสามารถที่จะโดนน้ำได้แล้วมันมีความคงทน นะมันทนต่อ ธรรมชาติน้ำฝนแดดพวกเนี้ย โดนแล้วมันก็ยังคงทนยังยิ่งโดนน้ำยิ่งเหนียว นะครับ เชือกพวกนี้นะครับยิ่งโดนน้ำยิ่งเหนียวนะเชือกกระสอบยิ่งโดนน้ำยิ่งเหนียวเชือก ไอ้พวกเนี้ยนะครับที่ทะเลเห็นไหมครับ แต่แล้วก็มีเชือกไนล่อนเข้ามานั่นนะครับเดี๋ยวค่อยพูดกล่าวถึงนะครับ เชือกผลิตจากธรรมชาตินะครับยกตัวอย่างไปแล้วนะครับทำไมเขาเลือกใช้แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่อย่างก็คือมัน มันทนจริงนะครับแต่มัน ไม่สามารถรับแรงดึงได้สูง นะมันรับแรงดึงได้ในระดับอของเชือกชนิดนั้น แล้วแต่ขนาดด้วยนะครับขนาดด้วยนะครับ สามารถรับได้มาเชือกยิ่งใหญ่ก็ยิ่งนั่นนะครับยิ่งรับน้ำหนักเยอะได้รับแรงยิงได้เยอะ นะครับนี่คือ อ่า เชือกนะครับประเภทที่ผลิต จากวัสดุธรรมชาติ นะครับ สองนะครับ ขอยกไออันที่สามมาผลิตจาก อ่าโลหะ เชือกที่ผลิตจากโลหะนะครับก็จะเกี่ยวที่เป็นเส้นเป็นสายเนาะก็จะยกตัวอย่างเช่นพวกสลิง เห็นไหม ลวด อ่าแล้วก็ อะไรสายไฟ พวกสายไฟมันเกิดเป็นเส้นอะไรมันก็สามารถมามัดผูกรัดตึง ได้เช่นเดียวกัน อ่าสายไฟเห็นไหมลวดในสายไฟก็มีเส้นลวดเส้นอะไร ต่างๆอ่านี่นะครับผลิตจากวัสดุที่เป็นโลหะนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยนิยมใช้ เนื่องจาก วัสดุพวกนี้เป็นการมันมันเป็น อุปกรณ์หรือวัสดุที่มันแข็งนะแข็งตัว นะครับยิ่งเย็นยิ่งแข็งตัว นะครับต้องแล้วก็อย่างนึงมันเมื่อเจอมันเมื่อเจอกันแข็งมาก มันเกิดการเปาะ เกิดการกระแทกการอะไรต่างๆนะครับมันทำให้ อ่าแตกหักขาดง่าย นะครับ อย่างที่สองที่ไม่ค่อยใช้ก็คือมัน ตัดส่งยากจัดส่งยากในการจะมัดให้มันเป็นเงื่อนอะไรต่างๆมันก็จึงยากนะครับจากนั้นเขาจึงเลือกใช้แต่ในลักษณะที่เป็นเนื้องานเป็น ภารกิจดีกว่าเนาะที่ใช้ในลักษณะอย่างเช่นถ้าเกิดลวกก็ มัดพวกโครงเหล็กอะไรพวกนั้นอะนะครับโครงเหล็กแล้วก็ทำราวตากผ้าอะไรที่มันแข็งเกาะที่ต้องการที่มัน แข็งแรงสลิงพวกนี้ยึดเสาอยู่กับเสาโทรศัพท์ยึดสะพานสลิงใหญ่ นะประเภทนั้นนะครับซึ่งนะครับมันมีความ ถ้าหากเป็นวัสดุที่มัน มันมีคุณภาพจริงมันจะทนต่อธรรมชาติด้วย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าวัสดุที่ โลหะที่มันไม่มีคุณภาพมันก็เจอแดดเจอฝนก็จะเป็นสนิมอะไรประเภทนี้มันอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ดัดทรงยากอะไรนะครับนี่คือ อย่างที่สองที่ผลิตจาก โลหะนะครับอย่างที่สามที่เราใช้กันอยู่บ่อยเลยใช้กันอยู่ประจำนะครับ ใช้กันอยู่ตลอด ตลอดชีวิตเราที่เราเห็นอยู่ ตั้งแต่ที่ผมโตมาตั้งแต่เด็กผมก็เห็นมาตลอดเลยก็คือผลิตจากใยสังเคราะห์ อ่า เชือกที่ผลิตจากใยสังเคราะห์มีอะไรบ้างพวกเชือก ไนลอนที่เราใช้กันอยู่เชือก ไดนามิก เชือกสตาติกเชือกโอ้โพลีเอสเตอร์พวกเนี่ยต่างเชือกที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยมันคือผลิตจากใยสังเคราะห์ล้วนๆพวกเนี้ย เนี่ยพวกผ้าพวกด้ายพวกเนี้ยผลิตจากใยสังเคราะห์นะครับเขาสังเคราะห์มาเป็นไม่รู้อะสังเคราะห์มาจากพลาสติกเพื่อสังเคราะห์มาจากอะไรไม่รู้นะครับ พวกเนี้ยนะครับเป็น เป็นเชือกนะครับผลิตอ่า มาจากใยสังเคราะห์ฮะแล้วเชือกประเภทเชือกพวกเนี้ยมันก็มีหลายประเภทอีก เชือกไนลอนเชือก อ่าสตาติกเชือกไดนามิกเชือก โอ้เยอะเยอะเยอะครับเนี่ยแค่อยู่พวกเนี้ยอันนี้เรายังไม่พูดถึงอุปกรณ์นะเดี๋ยววันหน้ามาแนะนำอุปกรณ์เดี๋ยววันหน้าจะมานำแนะนำ อ่า อะไรประเภทของเชือกมีอะไรบ้างนะครับมันสามารถรับน้ำหนักรองรับน้ำหนักอะไรขนาดไหนใน ในหัวข้อที่เป็นเชือกที่ผลิตจากวัสดุ ใยสังเคราะห์เนาะพวกเนี้ยมันเป็นวัสดุที่ผลิตมาจากใยสังเคราะห์ล้วนๆเลย นะพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเชือก เดิมอีกแล้ว อันนี้เอามาจาก ของฝรั่งนะครับของอเมริกา อ่ะมันก็วัสดุมันก็อาจบางครั้งอาจจะเป็นเชือกเหมือนกัน แต่ใช้วัสดุผลิตไม่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมนะครับ หลายอย่างนะครับเชือกมีเยอะบ้างอ่าอันนี้เชือก อ่าตาติกเห็นไหม มีโอ้ อ่านี่เชือกพาราคอตอ่าเชือกพาราคอตเชือก เยอะครับแล้วมันสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับเชือกพวกนี้มันทำอะไรได้เยอะนะครับมีประโยชน์เยอะนะครับมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวจะมีเชือกอันนี้เดี๋ยวผมวันหน้าผมมาเดี๋ยวแนะนำเลยนะครับมันเป็นเชือกที่ผมเคยช่วยชีวิตตายายมานะครับเนี่ยเส้นนี้ด้วย ผมแชร์ไปเนี่ยเห็นผมเห็นที่ผมแชร์ไหมที่ผมไปลากรถขึ้นอ่ะอันนั้นเอาช่วยตายายขึ้นมาแล้วแล้วก็ช่วยเอารถขึ้นมา เชือกเส้นนี้เส้นเดียวสามารถลากรถได้เป็นตันเลย ไปไหนละ นะครับ แล้วผมเอามาทำเชือกเปด้วย เพราะว่ามันมีความ แข็งแรงรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ อ่า นะครับ เชือกมันมีเยอะเดี๋ยววันหน้ามาแนะนำนะครับประเภทของเชือกมีอะไรบ้าง ก็ สรุปนะครับ เชือกจะมีอยู่สามอย่างนะครับ แต่เออมีวัสดุอยู่สามอย่าง นะครับ หนึ่งธรรมชาติสองโลหะสามนะครับใยสังเคราะห์ นะครับที่ผลิตใช้ผลิตเชือกนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม อะไรไม่ถูกอะไรไม่ดีคอมเมนต์แนะนำกันได้ สอบถามกันได้ จะรับฟังและ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ